เวลาเราเดินปีนในโน่นปีนในนี่เนี่ยมันไปไม่ไหวเลยมันปวดมันเสียวแป๊บตามข้อเข่าเราเนี่ยนะเวลาเราก้าวขึ้นอะไรต่อไหลเนี่ยมันจะตีเนี่ยสูงความสูงแค่นี้ก็ไม่ได้บันไดนี่ไม่เอาเลยพอขึ้นไปเพราะเหมือนมันขัดกันนะสมัยก่อนนี้เราหามข้าวโพดขึ้นรถอะเป็นกระสอบร้อยโลอะมาสองสามปีนี่ไปไม่ไหวเลยปวดขาปวดเข่าปวดมาสองสามปีนี้นะตอนที่ปวดเข่าเนี่ยมันนอนไม่หลับเราเหยียดไปเหยียดพองอก็ปวดเหยียดก็ปวดเอ๊ะมันจะเป็นยังไงแน่เนี่ยก็ไปหาหมอไปถามเรื่องผ่าเนี่ยยาไม่ค่อยได้กินนะโอ้เรากลัวกินเข้าไปมันทำลายไตใช่ไหมไปหาหมอที่ชัยนาทเลยพอดีได้จังหวะเขาว่างผ่าเลยหมอเขาบอกยาเราผ่าตอนเราผ่าตัดมันโดนเส้นผ่าเข่ามาผ่ายังไม่พอปีได้เดือนธันวาจะพอปีก็คิดว่าเดี๋ยวจะผ่าครั้งนี้แล้วจะไปผ่าครั้งนี้อีกแหละจะให้มันหายปวดกลัวอายุมากแล้วกวนไปไม่ไหวถ้ามันไม่ปวดก็ไม่ผ่าแล้วไม่อยากผ่าเลยแล้วโอ้โหพอกินนี่ไปก็ค่อยชั่วสองสามวันมันสังเกตดูตัวเองเอ๊ะทำไมไม่ปวดหลังธรรมดาจะปวดเดินก็ไม่ปวดไม่ไรเดี๋ยวนี้ไปเอากล้วยเอาอะไรก็เอามาได้กินรู้สึกว่าดีเลยแล้วไม่ปวดไม่ก๊อบไม่แก๊บไม่อะไรแล้วกินง่ายใส่น้ำเย็นๆแล้วก็กินดีจังเลยอร่อยเลยแหละ